สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์วันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้เรามาอีกหนึ่งแปลงสำหรับแปลงข้าวโพดนะครับ อันนี้ข้าวโพดหวานหรืออาหารสัตว์
โพดหวาน ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน รอบที่แล้วก็ข้าวโพดหวานใช่ไหม
โพดหวานทั้งนั้นที่นี่ทำแต่ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน
อ่านะครับ เดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรครับ แต่ตอนนี้มาดูพื้นที่ก่อน อันนี้เขตอำเภอดอนพุธ
ดอนพุธตำบลบ้านหลวง
ตำบลบ้านอำเภอ
ตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
อ๋อโอเค จังหวัดสระบุรีรอยต่ออ่างทองอยุธยาเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
นะครับแฟนพันธุ์แท้ใช้มากี่ปีแล้ว
สองปี
สองปี
อ่าสองปีแล้วอ่าแนะนำตัวนิดนึงอันนี้ป้าแจ้ว
ก็ป้าแจ้วจ้ะ <laughs> วงเดือนทายนจ้ะ
อ่าป้าแจ้วแล้วนี่
เป็นสมาชิกเหมือนกัน
อ่า
สวัสดีค่ะ จันทิพย์จุดสมบูรณ์ค่ะ
อ่าสมาชิก โฟร์ ทรี อ่าสองปีแล้วใช้มา รอบที่แล้ว แปลงนี้สองไร่ใช่ไหม
ไม่ถึงสองไร่ดี
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงสองไร่ดีได้ผลผลิตไปเท่าไหร่
หกตันกว่า
เท่าไหร่นะ
หกตันห้า
ประมาณหกตันห้า
ใช่
โอ้โห ตกไร่ละสามตันนะฮะ ตามสเปคของของเขาเรียกว่าสเปคของผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวขอถามนิดนึง เริ่มต้นใช้ โฟร์ ทรี อะไรยังไง เนี่ยเนี่ยดูดูดูอันนี้ของจริงนะ ใช้ของจริงเลย
อันนี้
<laughs> เอา โฟร์ทรี
ก็ใช้โฟทีข้าวเม็ด
ก่อน คลุกเมล็ดนั่นแหละ
คลุกเมล็ด
อ่า
หยอด
เรียกเขา
หยอดปลูก
หยอดปู
อ่าแล้วก็
แล้วก็
ฉีดด้วยโฟทีพอขึ้นแล้วก็ฉีดด้วยโฟที
อ่าขึ้นได้กี่วันฉีด โฟร์ ทรี
สิบประมาณสิบวันหรือเจ็ดวันอะไรเงี้ย
ประมาณ สิบวัน
อ่า
สิบวัน
อ่าอ่า
ฉีดได้โฟที
แล้วก็คือพูดง่ายเราก็ฉีดเรื่อยๆ
ฉีดเรื่อยๆแล้วก็ใช้
ส่วนตัวนี้เราก็ฉีดป้องกันหนอน
มากันหนอน
ป้องกันหนอน
อ่า
แล้วพอ
แล้วเอาสีดำมาทำไม
สีดำก็
กันใบลาย
กันใบลาย
อ๋อกันใบลายข้าวโพดด้วยเอ
ใช่ใช่ใช่
อนะครับกันเชื้อราด้วยอ่า
ใช่ อายุแบบเราก็ดูว่าข้าวโพดเราโตไหนบางทีถ้ามันนั่นมากก็
มีใบลายๆก็ฉีด
เดือนหนึ่งค่อยฉีดก็ได้
อ่าประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ฉีดตัวอ่าตัวสีดำกันใบลายอ่าเพ่ราะมันเกี่ยวกับเชื้อรา
อืม ใช ใช่
อ่าอันนี้เราฉีดบ่อยไหมไอตัวน้ำเงินเนี่ย
แค่ครั้งเดียว
ไม่บ่อยเราก็ดูไง
ดูถ้าไม่มีหนอนก็ไม่ต้องฉีด
อ่าอ่า
ถ้ามีหนอนเราก็ค่อยฉีด ถ้าเราเห็นดูท่าเขาลงมาที่อื่นเราก็กัน
อ๋อก็ก็เราก็ดูความเหมาะสมใช่ไหมอ่าไม่ใช่ใช้ตะพื้ตะพือเนาะแต่ที่แน่ลดปุ๋ย
ใช่ดูครับ ใช่ ลดปุ๋ย ลดปุ๋ย ลดต้นทุน
ลดต้นทุนลดปุ๋ยลดต้นทุน
ใช่
นะครับอ่าสองไร่กว่าเนี่ยปกติที่ผมเห็นนะเขาจะได้อยู่ประมาณไร่ละตันกว่าเอง
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมผลผลิต
ใช่ใช่
ก็
ประมาณสามตันเต็มที่ไม่เกินสี่ตันหรอก
สองสอง สองเจ้าพี่น้องนี่
ลูกเอ้แม่ค้าจอง
ชาวแม่ค้าจอง
จริง
อ๋อเหรอ
จองตั้งแต่ปลูก
แม่ค้าจอง สองสองที่นี่แบบ
แม่ค้าจองตั้งแต่ปลูก
แม่ค้าบอกให้คนอื่นไม่ได้เลย ต้องจองไว้เลย
โอ้เขาเห็นข้าวโพดเรานี่เขาจองเลยอ่
ใช่ แล้วฝักสุ
เขาจองตั้งแต่
า
ดยอด
ปลูกเลย จองไว้เลย
อ่านะครับอ่าแล้วเสียดายมาไม่ทันตอนเก็บฝักเนาะนะครับ
ใช่ต้องมาอีก
ใช่
ไม่เป็นไร
ทีหนึ่ง
ผมเห็นต้นเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้ว